ถ้าวันหนึ่งพ่อสามีของคุณปลอมตัวเป็นขอทาน เพื่อทดสอบหัวใจของว่าที่ลูกสะใภ้คุณจะกล้าเผชิญหน้ากับความจริง ที่อาจทำให้ชีวิตของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปหรือไม่ พ่อสามีปลอมเป็นขอทาน ทดสอบว่าที่ลูกสะใภ้และจุดจบที่คาดไม่ถึง เช้าวันนั้นแสงแดดอ่อนส่องผ่านม่านบาง ลมอุ่นพัดพากลิ่นดอกมะลิจากสวนหลังบ้าน เสียงนกกระจิบร้องแผ่วเบาอยู่บนกิ่งไม้ หญิงสาวชื่อการดาเดินออกจากบ้านด้วยรอยยิ้ม เธอสวมชุดเรียบง่ายกระโปรงยาวสีฟ้าอ่อน ในมือมีถุงผ้าที่บรรจุของใช้เล็กน้อยสำหรับทำบุญ บนทางเดินข้างวัดมีชายชรานั่งอยู่ เขาสวมเสื้อเก่าขาดรุ่ย ใบหน้ามอมแมมเต็มไปด้วยฝุ่นและเหงื่อ มือสั่นเทาเหยียดออกมาขอความเมตตา เสียงแหบพร่าดังขึ้น ลูกเอ๋ยช่วยข้าสักนิดเถิดข้าหิวเหลือเกิน การดาชะงัก หัวใจเธอเต้นแรง สายตาเต็มไปด้วยความสงสารแต่ก็มีความลังเล กลิ่นเหม็นสาบจากร่างชายชราลอยมากระทบ ความอับชื้นผสมกลิ่นเหงื่อทำให้เธอคลื่นไส้เล็กน้อย รอบตัวเงียบลงราวกับเวลาหยุดนิ่ง การดาก้มลงหยิบเหรียญเล็กๆจากกระเป๋า มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อวางลงบนฝ่ามือสกปรกนั้น แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสมือชายชรากลับกำแน่น ดวงตาที่มองเธอไม่ใช่สายตาของขอทานธรรมดา เป็นแววตาคมเข้มเต็มไปด้วยการจับจ้อง การดาสะดุ้งเธอถอยหลังทันที เสียงหัวเราะแผ่วต่ำเล็ดลอดจากริมฝีปากชายชรา เหมือนเสียงที่เธอเคยได้ยินจากใครบางคน เย็นวาบไหลผ่านแผ่นหลังของเธอ หัวใจของการดาเริ่มเต้นถี่ ในความเงียบงันเธอได้ยินเพียงเสียงลมหายใจตัวเอง ทุกก้าวที่ถอยเหมือนมีบางสิ่งไล่ต้อน ชายชราเงยหน้าขึ้น เงาสะท้อนจากแสงแดดเผยให้เห็นร่องรอยบางอย่าง คิ้วหนวดและสายตาที่คุ้นเคยอย่างน่าประหลาด การดาตกใจ ริมฝีปากของฉัน ภาพตรงหน้าทำให้เธอแทบพูดไม่ออก มันคือใบหน้าที่เธอเคยเห็นในบ้านแฟนของเธอ ใบหน้าของชายผู้เป็นพ่อสามีในอนาคต คุณอยากให้ผมเขียนต่อจนถึงจุดจบที่คาดไม่ถึงเลยไหมครับ หรือค่อยๆสร้างบรรยากาศไปเรื่อยๆแบบยาวๆก่อนถึงจุดจบ การดาตกตะลึง ดวงตาเบิกกว้างร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกตรึงไว้ เสียงในหัวดังขึ้นนี่มันเป็นไปได้อย่างไร พ่อของแฟนเธอ ทำไมต้องนั่งในสภาพเช่นนี้ ทำไมต้องปลอมเป็นขอทาน เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างฝืดเฟือน ลมหายใจติดขัดร่างกายสั่นระริก เสียงหัวใจดังชัดเจนยิ่งกว่าเสียงรอบข้างทั้งหมด ชายชรายิ้มมุมปาก รอยยิ้มที่ไม่เหมือนพ่อสามีใจดีที่เธอเคยเห็น แต่เป็นรอยยิ้มที่แฝงความลับดำมืด เจ้าคิดว่าข้าจะมองไม่เห็นหรือ เสียงแหบพร่าเอ่ยออกมา น้ำใจที่เจ้ามอบให้ข้าเห็นทุกอย่าง การดาสับสน เธอก้าวถอยแต่กลับสะดุดขอบหิน ร่างเกือบล้มลงกับพื้นดินแข็ง กลิ่นควันธูปจากวัดลอยมากระทบ เสียงกลองเพลดังจากในโบสถ์ แต่ทั้งหมดกลับฟังเหมือนเสียงไกลแสนไกล สายตาของชายชราจับจ้องไม่ละไป เหมือนงูที่กำลังเล็งเหยื่อ ทุกการเคลื่อนไหวของการดาอยู่ในเงื้อมมือของเขา เธอพยายามฝืนยิ้ม เสียงสั่นเครือหลุดจากริมฝีปาก คุณลุงคือว่าหนูไม่รู้เลยจริงๆว่า ยังไม่ทันพูดจบ มือกร้านแข็งของชายชรากลับคว้าข้อมือเธอแน่น ความเย็นจากฝ่ามือแทรกซึมเข้าสู่ผิวหนัง เธอสะดุ้งเฮือกหัวใจเต้นรัวราวจะทะลุออกมา ดวงตาทั้งสองสบกัน และในวินาทีนั้นเองการดารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ห้วงลึก ห้วงที่เต็มไปด้วยการทดสอบและความลับดำมืด เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น เจ้าเป็นคนที่ลูกชายข้ารักสินะ คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงในใจ การดากัดริมฝีปาก เธอไม่รู้ว่าควรตอบอะไร เธอไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร ชายชราโน้มตัวเข้ามาใกล้ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแทบจะชนกับเธอ กลิ่นอับชื้นและควันบุหรี่เก่าลอยมาแต่จมูก ถ้าเจ้าไม่ใช่คนดีจริง เสียงของเขาแผ่วต่ำน่าขนลุก จุดจบของเจ้าจะไม่ต่างจากคนที่เคยล้มเหลวมาก่อน ร่างของการดาแข็งทื่อ เธอไม่กล้าขยับแม้เพียงนิดเดียว โลกทั้งใบเหมือนถูกบีบให้เล็กลงจนเหลือเพียงเธอกับเขา เสียงฝีเท้าคนเดินผ่านไปมาในระยะไกล แต่ไม่มีใครหยุดหันมามอง เหมือนทุกคนถูกบังคับให้ไม่สนใจภาพตรงหน้า การดารู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ไหลซึมตามไรผม ฝ่ามือเปียกชื้นจนเธอแทบควบคุมตัวเองไม่ได้ ในใจเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและคำถามที่ไร้คำตอบ พ่อสามีในอนาคตกำลังทดสอบเธอจริงหรือ หรือทั้งหมดนี้คือการลงโทษที่เธอไม่เข้าใจ และในขณะที่ความเงียบเข้าปกคลุม รอยยิ้มลึกลับก็ผุดขึ้นบนใบหน้าชายชราอีกครั้ง สายตาที่ฉายแววพึงพอใจปนเย้ยหยัน ทำให้หัวใจของการดาแทบหยุดเต้น รอยยิ้มของชายชรานั้น ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความเมตตา แต่เป็นรอยยิ้มที่การดารู้สึกเหมือนมีเข็มแหลมทิ่มแทงเข้าสู่หัวใจ เธอพยายามดึงข้อมือกลับ แต่แรงของชายชราหนักแน่นกว่าที่คิด ผิวกร้านสากบาดผิวอ่อนนุ่มของเธอจนรู้สึกเจ็บ ทำไม คุณต้องทำแบบนี้ เสียงของการดาสั่นพร่า คำถามหลุดออกมาแทบจะเป็นเสียงกระซิบ ชายชราโน้มหน้าเข้ามาใกล้อีก ดวงตาที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา กลับส่องประกายเหมือนเปลวไฟที่ซ่อนความลับมืดดำ เพราะข้าอยากรู้ เสียงห้าวต่ำดังขึ้นชัดเจน ว่าคนที่กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวข้าสมควรหรือไม่ การดาสะดุ้ง เธอไม่เคยคาดคิดเลยว่าพ่อของแฟนจะใช้วิธีแบบนี้ ความรู้สึกทั้งกลัวทั้งโกรธและทั้งสับสนตีตื้นขึ้นมาในอก ลมพัดแรงจนใบไม้ปลิวว่อน กลิ่นธูปจากวัดลอยแรงขึ้นแสบจมูกจนเธอหายใจติดขัด เสียงระฆังดังกังวานจากในโบสถ์ แต่กลับฟังเหมือนระฆังแห่งความตาย แล้วถ้าหนูไม่ผ่านการทดสอบนี้ล่ะคะ เสียงของการดาแทบจะหลุดออกมาเป็นเสียงสะอื้น เธอกล้าถามทั้งที่หัวใจสั่นไหวราวจะหลุดออกมา ชายชราหัวเราะเบาๆ หัวเราะที่แห้งแล้งและก้องสะท้อนในอก ถ้าไม่ผ่านเจ้าจะไม่มีวันได้ก้าวเข้ามาในตระกูลนี้ คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางใจ การดารู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล เหมือนมีกำแพงมืดทับถมลงมาจนแทบหายใจไม่ออก เธอพยายามเบือนหน้าไปทางอื่น แต่สายตาคมกริบของชายชราตามทัน ไม่ต่างจากนักล่าที่จ้องเหยื่อในกรงแคบ จู่ๆมือที่กุมข้อมือเธอก็คลายออก การดาสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ ราวกับเพิ่งถูกปลดปล่อยจากโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ชายชราลุกขึ้นช้าๆ เสื้อผ้าที่ขาดรุ่ยพริ้วตามแรงลม เงาของเขาทาบทับลงบนร่างเล็กของการดา เจ้าสงสารขอทานอย่างข้า น้ำเสียงนั้นเย็นเยียบ แต่ความสงสารเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่สิ่งที่เพียงพอ การดาขนลุกไปทั้งตัว เธอพยายามทำความเข้าใจกับคำพูดนั้น แต่กลับรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในวงกตแห่งความหมาย รอบตัวเงียบกริบ แม้แต่เสียงนกที่เคยร้องก็หายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจเธอที่เต้นถี่รัว ดวงตาของชายชราเปลี่ยนสีเล็กน้อย แสงแดดส่องกระทบทำให้เธอเห็นประกายวาววับ ราวกับมีบางสิ่งกำลังจะถูกเปิดเผย การดากัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธออยากหนีไปให้ไกลจากตรงนี้ แต่ร่างกายกลับไม่ยอมขยับ ชายชราเอียงศีรษะเล็กน้อย รอยยิ้มที่มุมปากกลับยิ่งลึกขึ้น เหมือนเขารู้ความคิดทั้งหมดในหัวของเธอ อย่ากลัวไปนัก เสียงห้าวพร่าดังขึ้นอีกครั้ง เพราะความจริงที่เจ้าจะได้เห็นต่อจากนี้ จะเปลี่ยนชีวิตเจ้าตลอดกาล หัวใจของการดาเหมือนหยุดเต้นในวินาทีนั้น เธอไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร แต่สัญชาตญาณบอกชัดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้น อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน เสียงลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิวว่อนราวกับกำลังเต้นระบำแห่งเงามืด การดายืนนิ่งรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหดเล็กลงเหลือเพียงเธอกับชายชรา ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวของเขาหนักแน่นและช้า แต่กลับทำให้หัวใจของการดาเต้นแรงยิ่งขึ้น เจ้ารู้หรือไม่ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา ตระกูลนี้ไม่เคยต้อนรับใครเข้ามาได้ง่ายๆ การดากลืนน้ำลาย ริมฝีปากแห้งผากเหมือนดินที่ขาดฝน เธออยากถามแต่คำพูดทุกคำเหมือนถูกกลืนหายไปในลำคอ ชายชรายกมือขึ้นชี้ไปที่วัด เสียงระฆังดังต่อเนื่องจากด้านใน ในสถานที่แห่งนี้ข้าเคยพาลูกสะใภ้คนหนึ่งเข้ามา การดาสะดุ้ง หัวใจเธอกระตุกแรง แววตาของชายชราเผยประกายบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน เธอคือคนที่ล้มเหลว เสียงแหบพร่าก้องสะท้อนในอากาศ เพราะเธอเลือกแสดงน้ำใจเพียงเพื่อภาพลักษณ์ไม่ใช่จากหัวใจจริง การดาเย็นวาบไปทั้งร่าง คำพูดนั้นเหมือนมีเงามืดทับถมลงมา ทำให้บรรยากาศรอบตัวหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ชายชราเดินวนรอบเธอช้าๆ ฝีเท้าเสียดสีกับพื้นหินดังแผ่ว เหมือนนักล่าที่กำลังต้อนเหยื่อในกรง ข้าไม่อยากให้ลูกชายของข้าเจ็บปวดซ้ำอีก น้ำเสียงเต็มไปด้วยแรงกดดัน ดังนั้นข้าจำเป็นต้องรู้ให้ได้ว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ การดาสั่นสถาน เธอพยายามหายใจลึกแต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหายไป ทุกการขยับตัวหนักอึ้งราวกับต้องฝ่ากำแพงที่มองไม่เห็น หนูไม่เคยคิดจะทำร้ายใครคะ เสียงเธอสั่นจนแทบขาดห้วง หนูรักลูกชายของคุณด้วยใจจริง ชายชราหยุดนิ่ง สายตาคมจ้องมาที่เธอ แววตานั้นเหมือนกำลังเจาะลึกลงไปในจิตใจ ความเงียบเข้าปกคลุม มีเพียงเสียงลมหายใจที่แผ่วถี่ของการดา และเสียงก้าวย่างของผู้คนในระยะไกลที่เหมือนไม่เกี่ยวข้องกับโลกของเธอเลย จากนั้น รอยยิ้มช้าๆค่อยๆปรากฏบนใบหน้าชายชรา เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยปริศนาและความน่าขนลุก งั้นก็ถึงเวลา น้ำเสียงกดต่ำจนสถานไปทั่วร่าง ที่จะให้เจ้ารู้ความจริงเสียที เขาเกื้อมือไปที่ชายเสื้อเก่าๆของตนเอง ช้าๆและดึงบางสิ่งออกมาจากด้านใน การดาเพ่งมองด้วยหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก สิ่งนั้นคือซองจดหมายเก่า กระดาษซีดเหลืองรอยพับยับยุยี่ มีตราประทับสีแดงที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ชายชราส่งซองนั้นให้เธอ เปิดดูสิ เสียงเรียบแต่แฝงด้วยแรงบังคับ การดามือสั่น เธอค่อยๆดึงซองจดหมายออกมา กระดาษข้างในขาดเปื่อยจนเกือบจะหลุดร่วง เมื่อเธอคลี่มันออกมา ดวงตาก็เบิกกว้างทันที ลมหายใจขาดห้วงราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน บนกระดาษมีเพียงประโยคสั้นๆ เขียนด้วยลายมือที่คมชัด คนที่แต่งเข้าตระกูลนี้ ต้องยอมสละทุกสิ่งแม้แต่ชีวิตของตนเอง การดาเผลอปล่อยกระดาษร่วงลงพื้น เสียงกระดาษกระทบหินดังเบาๆแต่ก้องสะท้อนในใจเธอ ความเย็นวาบไหลผ่านสันหลัง เธอเงยหน้าขึ้นทันที แต่สิ่งที่เห็นคือสายตาแหลมคมของชายชรา ที่เต็มไปด้วยความจริงจังและไร้ความเมตตา นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องเผชิญ เสียงเขาเย็นชาราวกับคำพิพากษา และไม่มีทางเลือกอื่น หัวใจของการดากระหน่ำเต้น ความกลัวทะลักท่วมจนแทบยืนไม่อยู่ เธอรู้ทันทีว่าการทดสอบครั้งนี้ อาจไม่ใช่เพียงแค่การพิสูจน์น้ำใจ แต่คือการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด พื้นดินสั่นสะเทือนแรงขึ้น เสียงจากใต้ดินก้องสะท้อนราวกับวิญญาณนับร้อยกำลังตื่น การดาแทบจะล้มลงแต่เธอกัดฟันยืนหยัดน้ำตาเอ่อคลอเต็มดวงตา ชายชรายืนนิ่ง ดวงตาเขาส่องแสงวาววับในเงามืด รอยยิ้มกว้างเผยออกมาเหมือนผู้ชนะ ถึงเวลาแล้วเจ้าต้องเลือก เสียงต่ำจากใต้ดินดังขึ้นอีกครั้ง เลือดใหม่ เลือดใหม่ กานดากัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอหอบหายใจแรงก่อนตะโกนออกมาสุดเสียง หนูจะไม่ยอมเป็นทาสของคำสาป ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องโหยหวนก็ดังลั่น พื้นดินที่สั่นสะเทือนหยุดลงอย่างฉับพลัน เงามืดรอบๆสลายหายไปเหมือนหมอกยามเช้า ชายชรานิ่งงัน ดวงตาเบิกกว้างอย่างไม่อยากเชื่อ รอยยิ้มค่อยๆหายไปจากใบหน้า นี่เจ้าทำได้อย่างไร กานดายืนนิ่งตัวสั่นเทาแต่แววตาเด็ดเดี่ยว เพราะหัวใจของหนูมีเพียงความรักที่จริงแท้ ไม่มีอำนาจมืดใดจะพรากมันไปได้ เสียงจากใต้ดินเงียบสนิท อากาศรอบตัวกลับคืนสู่ปกติ เสียงนกที่เคยเงียบหายกลับมาขับขานอีกครั้ง ชายชราทรุดลงกับพื้น มือสั่นเทาดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สัญญาถูกทำลายแล้ว กานดายืนมองภาพนั้น ในใจเต็มไปด้วยความสงสารปนเวทนา แต่เธอรู้ว่านี่คือจุดจบที่ต้องเกิดขึ้น แสงแดดอุ่นส่องลงมาจากฟ้า กลิ่นหอมของดอกมะลิในสวนกลับคืนมาอีกครั้ง ทุกอย่างเงียบสงบราวกับคำสาปที่ยาวนานได้สิ้นสุดลง กานดาหลับตาลงสูดลมหายใจลึก เธอรู้แล้วว่าความรักแท้จริงไม่ใช่เพียงการทดสอบ แต่มันคือพลังที่สามารถเปลี่ยนชะตากรรม และปลดปล่อยความมืดที่กักขังผู้คนมาเนิ่นนาน นี่คือจุดจบที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน